สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนนะครับการเปิดลิงก์ Canva ในแท็บใหม่นะครับ และการเลือกว่าจะเปิด แอป Canva จากเว็บหรือจากตัวแอป Canva นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับ คือเข้าที่ตัว Canva ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ สมมุติอยู่หน้าแรกนะครับ เราจะรู้ได้ไงนะครับ วิธีการเช็คนะครับ ไม่ยากนะครับ ให้มาที่ รูปโปรไฟล์ตัวเรานะครับ ปึ๊บ จากนั้นนะครับ ให้มาที่คำว่าการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเสร็จให้มาที่คำว่า ประวัติของคุณนะครับ ประวัติของคุณนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ นี่ครับวิธีมาดูแค่ตรงนี้ครับ ว่าการเปิดในแท็บใหม่เนี่ยเราติ๊กถูกหรือยังเห็นไหมครับ แค่นี้ครับ ถ้าเราติ๊ก เวลาเรากดเว็บ มันก็จะเด้งไปแท็บใหม่ตัวอย่างเช่นผมอยู่หน้านี้ เมื่อผมกดปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะเด้งมาแท็บใหม่ มันจะไม่ได้อยู่แท็บเดิมงาน แล้วก็จะไม่ได้ไม่ถูกซ้อนกันไปนะครับ อย่างง่ายๆนะครับ วิธีการถ้าใครยังไม่ติ๊กถูกก็เปิดนะครับ ส่วนไอตัวว่าจะให้เล่น ในตัวแอปหรือว่าเบราว์เซอร์ก็ติ๊กตรงนี้ ถ้าติ๊กก็คือจะเปิดในแอป ถ้าไม่ติ๊กก็คือเปิดบนเว็บแทนก็แล้วแต่คนชอบนะครับสำหรับผมก็คือผมจะใช้บนเว็บนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการนะครับไม่ยากนะครับ ปรับ แต่งตัว Canva นะครับ ยังไงก็ลองทำกันดูนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ